โอเคครับก็อยู่ผมนะครับโจรลาว MK นะครับผม
หายหน้าตาไปนานไหม
หายหน้าตาไปนานนะครับ
วันนี้จะพามาทำอะไร
มาใส่หนูนะครับ
ตรงไหนครับ
ตรงพล กขามนะครับ
อยู่กั้งอะไรเนี่ย
กั้ง MK นะครับผม
ดูครับว่าจะได้ไหมครับ เดินไปนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยบอกท่านผู้ชม
ผมก็จะตัดไปตอนถึงเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม
มีรถเกี่ยวข้าวเลย
ก็เสียงรถเกี่ยวนะครับ
ดูครับ
เห็นตรงไหนครับบ้างนะครับผม
เปิดเฟียงออกดูครับ มีครับมีครับ
นี่นะ นี่นะครับรู
ตีออกเลยครับ พอไม่ไหมอยู่ตัวกลาง นั่นนะ
โอเค โอเค
โอเคครับเดี๋ยวกูใช้ นี่ครับท่านผู้ชม
นี่นะครับ เขาก็นี่นะครับดู เขาอยู่ตรงนี้ที่อาทิตย์ใส่ครับ
หายหน้าตาไปนานครับ
หายหน้าตาไปนาน
เดี๋ยวใส่ ตรงข้างบนนะครับ เดี๋ยวไปนะครับ
เก็บไปแล้วนะพี่อาทิตย์
เดี๋ยวไปเทียบแล้วครับหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวมาอีกนะครับ
ไปนะครับ
เอาเดียว นี่ก็ ไม่มีครับ นี่ครับ ว่าใหม่ๆนะครับนี่
นี่นะครับ
ท้ายตรงนี้เลยนะครับ เชียงได้เลย
ก็
เดี๋ยวตอนเย็นจะพามายามครับ
ตอนเย็นพวกผมก็จะออกมาอีกนะ
ดูครับอยู่ลงไปครับ
ก็ตอนนี้ก็
กดไลค์ด้วยนะครับ
กดไลค์นะครับหายหน้าตาไปนานนะครับ
อันนี้นะครับ มีหนึ่งครับ
นั่นนะครับเห็นโหนะ
ดูครับ ซูมเข้าไปในรูมันนะครับ
มือนะครับดูนะ นะเห็นไหมทุกคน นี่ครับรอยมัน
นี่ครับอ้วงครับ
นี่นะครับบ้อง มือบางครับผม นี่นะบ้องนะครับ
ประมาณนี้ครับ จะดักไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ
ก็แข็งนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มานานนะ
ดินแข็ง ดินแข็งนะครับ เก็บได้แล้วครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ
ตอนกลางคืนเราต้องใส่บูทมัดไว้
นี่ครับรอยมันเดินใหม่ๆท่านผู้ชมดูดูดู
รอยเดินใหม่นะ นะครับ แล้วก็มีข้าวด้วยนี่
ข้าวลอยมันกินนะครับขอท่านผู้ชมไป
นี่นะ ก็มีรอยมากินด้วยนะ
ถ้าคลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์
ยี่สิบนะครับ
เดี๋ยวพวกเราจะแจกเลยหนูอ่ะให้ไปกินกันเลย ใครอยากกินอ่ะ
ก็น่าจะถึงนะ เพราะผมก็ตอนนี้ก็ ข้าวเกี่ยวยังไม่หมดนะ
เราจะดักไว้ตรงนี้นะครับ
นี่
เราดักลงไปแล้วครับ
นี่ก็ก็พี่อาทิตย์ดักแล้ว
เดี๋ยวอีกหลังนึงครับ ดูดูครับ
ก็ลอยเยอะแยะเลย แล้วก็มี
ใหม่ๆเลยครับ
ไม่ข้าวด้วยนะ
ดูรอยมันเดินดิ
พวกผมก็ไม่ได้ใส่นานนะครับ หนูนะ
มาดักตรงนี้
เพราะว่า
ส่วนโดนเดินเดินมาครับ ก็จะดักไว้ตรงนี้ครับดักนึงครับ
หนักตรงนี้
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอน ประมาณมายามประมาณสองทุ่มนะครับ
ออกมายามนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้นะ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมายามอีกนะครับ
ยามอีกแต่พวกผมจะไม่กู้นะ
จะใส่ไว้ถาวรนะครับ
ถ้าถ้า
อย่ามาลักเอาบ่วงนะครับ
อย่ารักนะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้บ้านครับก็อย่ามาลักเอานะครับ
ก็น่าจะมีแหละแต่ไม่รู้นะว่าจะมาไม่มา
พวกผมใส่ถาวรไว้ครับ นี่ครับถึงนะครับ มันก็จะมืดนิดหนึ่งนะครับ
มืดนะเพราะว่าไฟก็ไม่ค่อยแกล้ง ไม่รู้นะ
หลังแรกครับ
ไหนนะนี่นะ
ต่ำไหมครับ
ไม่ไม่รู้ดินะครับ
ให้ท่านผู้ชมดูดิ
ไม่ ไม่ ไม่ต่ำนะไม่ต่ำ
ไม่ต่ำครับไปหลังสองเลยครับ
คนสองก็ไม่อยู่ไกลกันนะ นี่นะครับ
ไม่ต่ำครับ
หลังสอง
นี่นะครับเห็นไหมครับ
ไม่ต่ำนะ
ไปหลังสามเลยครับ หูกังกังกัง กังแง้งก็ดู
ผมมา ที่หลังหลังตรงนั้นก็มีหนึ่งหลัง
ต่ำไหมครับ
ไม่รู้ดิไม่เห็นนะ
แง้งไปครับ
ไม่ต่ำ
ก็ยังเสียงตื่นแต่มันแง้งมาเบิ่งก็ดู ต่ำไหมครับ ไม่นะครับ
ไม่นะ อันนี้น่าจะไม่
ไม่ แง้งไหมครับ
นี่หลัง
น่าจะบด
มีกี่หลังหมดยัง
น่าจะบดนะครับ
หนึ่งสอง
บดนะครับ
สาม เรามาหกใช่ไหม
ไม่ได้ยินเสียงฟิง
ห้า หลังหนึ่งอยู่ตรงไหนครับ เรามาหก
ดูครับ เดี๋ยวพามาดูคลอง กูเห็นคลองทางถึงเต็ม กูยังได้ยินเสียง นี่มันนี่มันแลนนี่แหละกังแง้งมันก็ดู ไม่สูนไม่อะไรเลยครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้านะครับ
เราได้มาใส่ตรงนี้ไหม
หนักหนักจะได้ใส่ดิ มีอย่างมึงเนี่ยกัง
นี่ใช่ไหม นี่จอข้าวไม่ใส่ไม่ใส่ถังนี้
มึงแง้งดูเบิ้งเบิ้งดีๆก็ดู
ไม่ใส่ถังนี้นะ ผมจำได้อยู่มันมีอะไรอยู่นะ
ไม่
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้อะไรไม่ใส่ นี่มันจะมีอันนี้ นี่มันจะมีอันนี้อยู่
น่าจะไม่ได้ใส่นะครับ
น่าจะไม่
โอเคครับรอดูพรุ่งนี้เช้าเลยครับ
เราดูพรุ่งนี้นะครับผม
ไปครับ
ไป
ก็จะมายามนะ ยามมื้อเช้าแล้วนะครับ นี่ครับ ไอ้กังมันยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวฟังอึ่งนะครับ ไม่โดนครับ ไม่มีครับ ปิดคลิปเลยครับ